สวัสดีครับผมนะครับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสอนน้องนะครับน้องชายรูปหล่อนะครับ ติดต่อเข้ามาเรียนมาเรียนขับรถ เป็นรถของคุณพ่อใช่ไหม
ใช่
อ่าเป็น
ดูก็
Mazda ซี เอ็กซ์ไฟว์
สี่ห้าสี่ห้า
ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับคันเบิ่มๆเลยนะครับ ถามว่าน้องตัวเล็กไหมน้องก็โอเคนะสูงร้อยเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบก็มาตรฐานชายไทยนะครับผมแต่ขับรถคันใหญ่เบิ่มๆเลยนะครับ ซี เอ็กซ์ ห้า Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ คุณพ่อให้มาเรียนนะครับให้มาขับก็ก็จะเป็นมือสองจากคุณพ่อนะครับ ไว้ ถ้าเกิดคุณพ่อขับรถไม่ได้ไม่ไหวก็ให้น้องมาขับแทนนะครับก็ส่งน้องมาเรียน ตอนนี้คล่องแล้วนะครับคล่องแล้วพาวนยูเทิร์นออกถนนใหญ่แล้วนะครับแต่คลิปนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่า วิธีการฝึกของผมนะครับสำหรับมือใหม่นะครับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วอยากเริ่มฝึกนะครับผมแนะนำฝึก การเลี้ยวรถก่อนนะครับขับตรงๆก่อนก็ได้พอได้ปุ๊บมาดูวิธีการเลี้ยวรถครับเลี้ยวยังไง ยูเทิร์นยังไงให้พ้นฟุตบาทนะครับคลิปนี้เดี๋ยวพอยูเทิร์นพ้นยูเทิร์นสองรอบเดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่กันดูว่าน้องจะทำได้ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับไปครับ มาครับผมนะครับ เอ่อเราจะมา ยูเทิร์นกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ขับรถคันใหญ่ๆนะนะครับ เวลายูเทิร์นก็ชิดซ้ายนิดๆก่อนก็ได้ครับ แต่ถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยรถเก๋งทั่วไปเนี่ย วิ่งกลางๆเลนเลยครับ พอเราจะยูเทิร์นด้านหน้านะครับพอเราวิ่งตรงมาเนี่ยนะครับให้กระจกมองข้างเลยนะครับถ้าเป็นรถใหญ่ก็เลยสักคืบหนึ่งถ้าเป็นรถเก๋งก็เลยมาประมาณหนึ่งนะครับอาจชะลอแล้วดูฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหมถ้าไม่มีหมุนให้หมดครับไหลมาช้าๆครับอ่า โค้งมาปุ๊บเนี่ย ถ้ายังเป็นมือใหม่ ไหลมาเรื่อยๆก่อนอ่าแล้วคืน แต่ถ้าเริ่มคล่องนะครับเติมเครื่องตามได้เลยแล้วพอรถใกล้จะตั้งตรงทยอยคืนนะครับเข้าขวาครับ วิ่งตรงมาครับดูขวาเอาขวาได้ไหมถ้าได้เบี่ยงมาครับเห็นไหมครับสังเกตไหมน้อง หมุนพวงมาลัยนิดเดียวครับ เติมคันเร่งเอาแล้วเบี่ยงออกมา รถจะไม่สะบัดและคนนั่งไปด้วยเนี่ยจะนิ่งๆสบายๆเดี๋ยวเราจะยูเทิร์นด้านหน้าครับอ่าฮะยูเทิร์นตรงนี้นะเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้นะครับวิ่งเข้ามาใกล้ๆแล้วเบรกชะลอให้รถช้าลง ช้าลงนะครับแล้วรอนะครับวิ่งนิ่งๆนะครับตรงๆอย่าเพิ่งเลี้ยวนะรอกระจกมองข้างเลยมาปุ๊บแล้วหมุนให้หมดครับ ถ้าเป็นรถกระบะรถตู้รถตู้ตัวเราต้องเลยนะถ้าเป็นรถตู้เนี่ยให้ตัวเราเลยถ้ารถกระบะเนี่ยกระจกมองข้างเลยมาประมาณคืบหนึ่ง อ่าอันนี้น้องคล่องมากเลยครับคล่องคล่องเหลือๆเลย เก่งมากแล้วนะครับดูขวาครับออกขวาได้ไหมวนอีกรอบหนึ่งนะครับเราจะยูเทิร์นกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ตรงนี้จะได้เห็น position ชัดๆนะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับไหลมาเรื่อยๆครับ พอเริ่มเข้ามาใกล้แตะเบรกให้รถช้าลงแล้วดูด้านหน้าฝั่งตรงข้ามมีรถมาไหมถ้าไม่มี วิ่งตรงๆนิ่งๆมาครับชะลอกระจกมองข้างเลยครับ หมุนให้หมดครับฟึบช้าๆ โค้งมาปุ๊บ โค้งมาปุ๊บเตรียมตัว ทยอยนะครับ เวลาดึงรถโค้งมานะครับเพื่อนๆครับให้รถอยู่ในเลนก่อนนะ ให้รถอยู่ในเลนก่อนอย่าเปลี่ยนเลนโค้งมาแล้วยูเทิร์นมาแล้วจะเปลี่ยนเลนเลยยังครับให้รถตั้งตรงก่อนวิ่งมาก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนดูกระจกมองข้างก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเปลี่ยนเลยเนี่ยรถข้างหลังที่เขาวิ่งมาเนี่ยเขาหรือว่าเขาตามมาเนี่ย มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะชนตูดเรานะครับ อ่า อ่าวิ่งตรงมาครับเหมือนเดิมครับชะลอนะครับชะลอเปิดไฟเลี้ยวขวาค้างไว้ดูฝั่งโน้นมีรถมาไหม ถ้าไม่มีรอกระจกมองข้างเลยก่อนนะครับเลยแล้วหมุนให้หมดครับหมุนให้หมดโค้งมาครับโค้งมาปึ๊บถ้าเริ่มถนัดแล้ว เติมเร่งตามเบาๆแล้วค่อยทยอยคืนอ่าแบบนี้ครับทีนี้ได้ละได้แล้วพี่ตั้มครับได้แล้วครับผมมาครับทีนี้เราจะไปออกถนนใหญ่กันนะครับ เบี่ยงเลนมาเลนขวาครับวิ่งตรงมาฟืบอ่ะตรงมาเรื่อยๆครับ วิ่งตรงมาด้านหน้านะครับจะเป็นทางร่วมทางแยก เราต้องชะลอก่อนนะครับดูซ้ายดูขวาดีๆถ้ามั่นใจแล้ว ค่อยไปนะครับ อ๋อด้านหน้ามันจะมีหลุมดำๆด้วยนะ นะครับเพื่อนๆครับเวลาเจอหลุมทำยังไงครับ พอหน้า พอหน้าเข้าไปปุ๊บเราดึงได้เลยนะ สมมติว่าเราจะเข้าขวาใช่ไหมพอพ้นมาปุ๊บเราดึงได้เลยครับ ไม่ต้องรอปุ๊บอ่ะเข้ามาเนียนๆแล้วเข้าเลนขวาครับวิ่งตรงมา เราจะออกถนนใหญ่ด้านหน้านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายดูขวาก่อน วิ่งเข้ามาจ่ออย่าไปชิดซ้ายมากเพราะด้านหลังล้อจะไปปีนฟุตบาทวิ่งนิ่งๆตรงๆมา แล้วมารอครับ แล้วหมุนพอมาจ่อปากทางออกหมุนรอนิดๆนะครับแล้วดูขวาครับมีรถมาไหมถ้าไม่มีดึงเข้าซ้ายมาครับอยู่เลนซ้ายก่อนนะครับโค้งมาปุ๊บแล้วอยู่เลนซ้ายก่อนแล้วจี้เข้าไปเลนขวาครับ คืนมาให้รถอยู่เลนขวาดูกระจกมองข้างเอาครับว่าเข้าได้ไหมถ้าได้เติมเร่งแล้วเบี่ยงเข้ามาครับ อ่าฮะแล้วก็ดูเผื่อเดียอ่า ว่าเราเข้าขวาได้ไหมถ้าเข้าขวาได้มาครับอ่าโค้งมาปุ๊บชะลอเบาๆดึงมาอย่าลืมปิดไฟเลี้ยวด้วยเด้อ อืมอ่ะ เป็นครับมือใหม่เป็นกันทุกคนครับเจ้าลืมปิดไฟเลี้ยว <laughs> ไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้ไม่ใช่ข้อผิดพลาดไม่ได้อะไรนะเป็นกันทุกคนครับเป็นกันทุกคนเออ นะครับมาโค้งตามทางมาด้านหน้านะครับมีไฟเบรกแล้วก็จะรอดูว่ามีใครข้ามถนนไหมถ้าไม่มีเราก็ไหลตามมาเช็คซ้ายขวาดีๆนะครับถ้ามั่นใจก็ไหลมา เดี๋ยวเราจะกลับเข้าไปที่เดิมอีกทีนึงนะครับผมวิ่งตรงมาอยู่เลนนี้ก่อนนะครับ ไหลมาเรื่อยๆช้าๆเนียนๆอ่าเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวซ้ายด้านหน้าเข้าไปด้านในเหมือนเดิมนะนะครับฝากเพื่อนๆด้วยนะครับเวลาฝึกขับรถนะครับจะเลี้ยวจะเลี้ยวเข้าซอยเลี้ยวเข้าบ้านเนี่ยดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายด้วยว่ามีรถมอเตอร์ไซค์แทรกมาไหมนะครับเพราะว่ามอเตอร์ไซค์เข้ามาได้ทุกที่ทุกทาง วิ่งตรงๆมาครับวิ่งตรงๆมา ปึ๊บชะลอเบรกชะลอให้ช้าลงช้าลงนะครับแล้วดึงมาหมุนมา ฟืบรถเฉมาทยอยคืนเนียนๆและเติมคันเร่งตามต่อเนื่องเนียนๆอ่าเวลาเติมคันเร่งไม่ต้องกระแทกนะครับค่อยๆเติมใช้ส้นเท้าวางไว้ที่พื้นปลายเท้ากดเอาด้านหน้ามีเนินลูกหนอนครับแต่เบรกให้รถช้าลงช้าลงช้าลงแล้วปล่อยเบรกครับรอครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วเติมคันเร่งเนียนๆต่อเนื่องครับสวยครับดูกระจกมองข้างฝั่งซ้ายเข้ามาเลนซ้ายครับ ด้านหน้าจะเป็นโค้งเกือบเกือบหักศอกแต่ยังเป็นโค้งอยู่นะครับดูครับเบรกชะลอก่อนและดึงมาครับ ดึงมาสังเกตน้องดึงนะครับมองน้องมองที่ถนนนะครับไม่ได้มองที่พวงมาลัยนะครับอ่าแล้วคืนเติมคันเร่งตาม หลายคนมือใหม่ชอบมองที่พวงมาลัยว่าหมุนกี่รอบหมุนมองที่ถนนนะครับมองที่ถนน นะครับเวลาเข้าโค้งเนี่ยนะครับมองปลายโค้งเลยมีมอเตอร์ไซค์มีใครมีอะไรไหมนะครับ วิ่งตรงมาครับผมวิ่งตรงมาเรื่อยๆเหมือนเดิมแล้วเราจะออกถนนใหญ่เหมือนเดิมนะครับด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์แต่เขายังอยู่ไกลอยู่ อืมแล้วก็วิ่งไปปกติ ดูดูดูด้วยครับดูอาการเขา ถ้าเขาวิ่งนิ่งๆไม่ไม่เฉไปเฉมาแสดงว่าเขาไม่เมา มีการเข้าโค้งด้วย <laughs> ด้านหน้าเข้ามาปุ๊บเราดึงเข้าขวาเลยครับอ่ามาวิ่ง เลนขวามาครับตรงมาครับ อ่าเหมือนเดิมครับออกถนนใหญ่ ออกไปจากคอนโด ออกมาจากบ้านเข้าถนนใหญ่นะครับวิ่งตรงๆมาไม่ต้องไปชิดซ้ายมากครับวิ่งตรงๆมาปุ๊บ ให้เข้ามาจอนะครับมาจอดทางออกแล้วหมุนรอนิดๆดูขวาครับ ดู ดูขวาแล้วก็หันมามองซ้ายด้วยนะมองขวามองซ้ายนะครับมองสลับกันนะอย่ามองขวาอย่างเดียวนะครับเผื่อมีมอเตอร์ไซค์สวนเลนมาเข้าได้ไหมเข้าได้แล้วเติมคันเร่งมา ปึ๊บนะครับด้านหน้ามอเตอร์ไซค์เขาจะเข้าขวา แล้วก็โค้งตามทางมาครับเข้าขวาได้ไหม อ่าโค้งมาด้านหน้าเบรกนะครับด้านหน้ามีไฟเบรกนะครับ ปึ๊บโค้งตามทางมา ดูกระจกมองข้างดูแวบเดียวนะหนึ่งวิไม่เกินสองวิแล้วกลับมามองด้านหน้าเพราะด้านหน้าสำคัญกว่า นะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับโค้งตามทางมานะครับโค้งมาปึ๊บอ่ะก็ ตาก็เหลือบมองปลายโค้งนู่นนะครับ โฟกัสที่ปลายโค้งแล้วกลับมามองที่ด้านหน้านะครับ อ่าแล้วก็มองซ้ายมองขวาดีๆเช็คดีๆ ถ้าไม่มีปึ๊บอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะตรงไปนะครับผม เปิดไฟเลี้ยวขวานะครับดูกระจกมองข้างฝั่งขวาออกขวาได้ไหม ได้เบี่ยงมาทีละเลนนะไปทีละเลนอยู่เลนนี้ก่อนครับแล้วตรงมานะครับ วิ่งตรงมาก่อนครับเข้าขวาได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ปิดไฟเลี้ยวครับแล้วตรงมาก่อนวิ่งตรงมาก่อนครับให้เข้ามาก่อนเวลาดูกระจกมองข้างเห็นคัน ที่ตามมาแล้วดูด้านหลังด้วยนะไม่ใช่ดูแค่คันหน้าคันเดียว เปิดไฟเลี้ยวขวาเข้าขวาได้ไหม อ่าจี้มาช้าๆแล้วอยู่เลนนี้นะครับอ่าฮะ โอเคแล้วขับตรงไปนะครับผมขับตรงไปนิ่งๆนะครับแล้วกลับมามองด้านหน้าเลยครับอ่า ดึงรถให้อยู่ในเลนและตรงมาครับเยี่ยม ถ้าไม่มั่นใจอะไรยังไงเท้ามารอที่เบรกนะครับ แต่เบรกเบาๆให้รถช้าลง เพื่อให้ระยะห่างเท่าเดิมนะครับชะลอใช่ครับ พอความความรู้สึกว่าเราเท่ากับคันข้างหน้าก็เลี้ยงคันเร่งไว้เลี้ยงความเร็วไว้เลี้ยงเบรกไว้นะครับ วิ่งตรงๆมาเรื่อยๆครับ เราอยู่เลนนี้ก่อนนะเพราะเลนขวามันจะเป็นเข้าทางหลัก วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับนิ่งๆครับ จับความรู้สึกมองด้านหน้ามีไฟเบรกไหมถ้ามียกเท้ามารอ แต่ถ้าเขาเริ่มห่าง เติมคันเร่งตามเนียนๆนะครับ ให้ให้เรามองไปไกลๆหน่อยถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ย มองข้างหน้าตรงถนนเนี่ยรถจะส่าย นะครับ ด้านหน้าเขาเปิดไฟเลี้ยวจำไว้เลยนะครับถ้ามีเปิดไฟเลี้ยวแสดงว่าเขาจะต้องเบรกนะครับเราทิ้งระยะห่างนิดนึงนะครับ เขาเลี้ยวซ้ายเราดึงออกขวานิดๆครับอ่าแล้วขับตรงมาครับ แล้วตรงมาเรื่อยๆครับ ตรงมาเรื่อยๆครับ ดูว่าเขาชิดซ้ายไปไหมดึงออกขวานิดๆครับเขาไม่เข้าชะลอนะชะลอนะชะลอนะดึงออกขวาครับดึงออกขวานิดๆอ่าแล้วตรงมาครับใช่ เวลาเขาเลี้ยวอ่ะเขาจะเข้าไปอ่ะเขาไม่เขายังไม่เข้าไปเต็มตัวแล้วก็ดึงออก ดึงดึงออกมาทางขวาหน่อยนึงเพื่อหลบเขานะครับ วิ่งตรงมาเรื่อยๆครับคันด้านหน้าช้าใช่ไหมวิ่งตามมาก่อน อืมแล้วก็เหลือบดูกระจกมองข้างเขาได้ไหมออกได้ไหมถ้าไม่ได้ก็วิ่งตามไปก่อน อืม มันจะประมาณนี้ครับคือแซงได้ก็ไปถ้าแซงไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้ก่อน วิ่งตรงไปก่อนนะครับวิ่งตรงไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปออกถนนใหญ่กัน คราวนี้ออกถนนใหญ่ของจริงกันแล้วนะครับอันนี้ก็เป็น คร่าวๆนะครับคร่าวๆสำหรับการฝึกซ้อมขับรถนะครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะนะครับเพราะว่าก็ไว้เป็นแนวทางนะครับฝึกซ้อมขับรถ พยายามวิ่งทางเลี้ยวด้วยนะครับ มือใหม่ก็จะวิ่งทางตรงอย่างเดียวนะครับพอเริ่มคล่องแล้วหาทางที่มันมีทางโค้งทางเลี้ยวทางออกจากซอยนะครับลองดูครับ หาผู้ที่เชี่ยวชาญไปด้วยหาคุณพ่อคุณแม่คุณน้าคุณอาไปด้วยพาเขานั่งไปด้วยเขาจะได้บอกว่าเออตรงนี้ปลอดภัยนะตรงนี้เลี้ยวได้นะเขาจะได้ช่วยเราดูนะครับ แล้วก็ฝึกมองกระจกมองข้างดีๆครับก่อนจะเลี้ยวเนี่ย ดูกระจกมองข้างหน่อยเพราะว่ามอเตอร์ไซค์มันแทรกมาได้ทุกที่ทุกทาง นะครับเดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุเราก็เป็นแนวทางสำหรับคลิปนี้นะนะครับใครดูคลิปนี้อยากฝึกนะครับพอเลยวิ่งทางตรงแล้วก็แนะนำให้ฝึกทางเลี้ยวด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับขับรถออกไปทำงานได้ขับรถไปโรงพยาบาลได้ขับรถบนถนนจริงขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับใครสนใจนะเบอร์โทรเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับไป